พังงา เมืองน่าเที่ยว เกือบ 800 กิโลเมตรจากบ้าน กับการเดินทาง 10 กว่าชั่วโมง เปิดคันเร่ง ปิดความเครียดไว้ชั่วคราว ออกไปเก็บเรื่องราวระหว่างทาง กับจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหน กับอากาศเย็นๆ บนยอดเขาไข่นุ้ยในตอนเช้า ที่เมื่อแสงอาทิตย์แรกสาดส่อง ก็จะพบกับภาพของทะเลหมอกแบบสุดลูกหูลูกตา ล่องแพไม้ไผ่ที่วังเคียงคู่ นั่งดูธรรมชาติ ดื่มด่ำความสดชื่นของสายน้ำ และความสมบูรณ์ของผืนป่าใต้
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกลำปีนะคะ น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในพังงาค่ะ
เที่ยวชมน้ำตกลำปี น้ำตก4ชั้นที่เขาว่าใหญ่ที่สุดของพังงา หรือจะเป็นน้ำตกโตนช่องฟ้าที่ทางเดินเข้าไปก็เรียกเหงื่ออยู่ไม่น้อย แต่แล้วก็จะพบกับความงามที่ถูกซ่อนไว้ในกลางป่า การเดินทางแบบออฟโรดที่ต้องใช้โฟร์วีลเป็นพาหนะ เพื่อเข้าไปหาเขาหน้ายักษ์และหาดลับที่อำเภอท้ายเหมือง
ที่เรียกว่าหน้ายักษ์เพราะว่าเมื่อมองจากทะเลเข้ามาหน้าผาค่ะ จะหน้าตาเหมือนยักษ์ที่กำลังโกรธเกรี้ยวอยู่
ช่วงสงครามโลกครั้งที่2ทหารญี่ปุ่นแล่นเรือรบผ่านมา ปรากฏว่าเรือจมลงไปหลายลำโดยไม่ทราบสาเหตุ สุดท้ายทหารญี่ปุ่นก็เลยเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของยักษ์ตรงนี้แน่ๆ ก็เลยใช้ปืนใหญ่ค่ะ ยิงถล่มเขาตรงที่เป็นหน้ายักษ์เนี่ยจมลงทะเลหมด ก็เลยเป็นที่มาของที่นี่ค่ะ
จริงๆ แล้วเรื่องอาถรรพ์เขาหน้ายักษ์อะค่ะ อาจจะไม่ใช่อาถรรพ์นะคะ เพราะว่าเขตทะเลแถวเนี้ยค่ะ จะมีแนวปะการังน้ำตื้นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรือผ่านเข้ามาก็มีโอกาสที่ทำให้เรืออับปางลงไปได้ค่ะ
และความส่วนตัวของหาดลับที่ต้องปีนป่ายตามไกด์นำทางเข้าไป การไปดำน้ำท่ามกลางฝูงปลาที่สะพานนาใต้จุดตกปลาสุดฮิต หรือจะเป็นการดำน้ำจืดที่ขุมน้ำท่าแตง
น้ำใสมากๆเลยค่ะ
บึงน้ำจืดที่ให้อารมณ์ลึกลับ สวยงามที่ถูกซ่อนไว้ แวะไปพักใจที่วัดท่าไทร
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าไทรกันนะคะ อุโบสถที่นี่เป็นไม้สักอายุกว่า100 ปีทั้งหลังเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญคือสงบ แล้วก็อยู่ติดทะเลด้วยค่ะ
ขี่รถเล่น ชมเสน่ห์ เดินเล่นแถบเมืองเก่า นั่งจิบกาแฟและ street art
street art นะคะ จุดเล็กๆ ต้องตามหาไปทั่วค่ะ
และแน่นอนกับความหลากหลายของอาหารทางภาคใต้ แสนอร่อยที่มีให้ตระเวนกินกันตั้งแต่เช้ายันค่ำ จังหวัดเดียวมีที่เที่ยวครบ ทะเลสวย ทางดี ภูเขามีหมอก ธรรมชาติก็สมบูรณ์ เปิดใจ เปิดคันเร่ง แล้วออกไป พังงา ใครมาก็ติดใจ
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ